สนับสนุนรายการโดย มาลีหัวหน้าแบล็คคอฟฟี่ กาแฟดำ 100%เข้มเต็มรสชาติ ผักอบกรอบ ตราดีดีเวจจี้ โดยบริษัท GM Interfood วัดบางแพรก ตำบลบางรักใหญ่ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับลงสุดๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเอกอัคคีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
ครับผม เอกสิริมงคลครับ
เอกสิริมงคลนะครับเราจะอัพรายการของเรา
ครับ
ทุกวัน
ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะครับนี่คือเอกสิริมงคล
นะครับจะมี ตอนใหม่ๆนะครับที่จะบอกเล่าแหม่บวก <laughs> บอกเล่าเรื่องราว
บอกเล่าผ่านทางเพจ
ครับ
เอกสิริมงคล
ครับ
และทางช่อง YouTube เอกสิริมงคลด้วยนะครับ
YouTube ด้วยนะฮะแล้วก็ใน LINE เดี๋ยวเราจะมีส่งให้กับคนที่สนใจนะครับเราเป็นเพื่อนกันใน
ครับ
LINE เราก็จะส่ง
ครับ ใช่
คลิปให้ได้รับชมกัน
ครับผม
นะครับรายการของเราเป็นรายการที่สนับสนุนโดย
Black Coffee กาแฟดำมาริโฮน่า Black Coffee นะกาแฟอารมณ์ดี
คอนเซ็ปต์ของเขาคือกาแฟดำอารมณ์ดี
อารมณ์ดีอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีมากดื่มแล้วคึกคัก
คึกคักคึกคัก นะ
นะครับแล้วก็ผักกรอบดีๆ
ครับ
นะครับ2ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัท GM Interfood
ครับเป็นนวัตกรรมทางด้านอาหาร
ครับผม
นะ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากวัดบางแพรก
ครับ ครับ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
นนทบุรีนะ
นะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูเกษมธีรคุณ
ครับผม
นะครับท่านเป็นที่ปรึกษาของรายการเรานะครับก็จะนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลพระเครื่อง
นะ ครับ ครับ
หรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระกิติอาจารย์นะ มาเล่าสู่กันฟัง
นำมาเล่าสู่กันฟัง
นะเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกเรายังอยู่ในช่วงของ
โอ้โห
วิกฤต
นะฮะช่วงนี้ก็คือมีการปิด
ครับ
จุดต่างๆบางบริษัทก็หยุดให้คนไปทำงานที่บ้าน
ครับ
นะฮะส่งเรื่องราวผ่าน
ทางโซเชียลนะทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรอย่างเงี้ย
โซเชียล ทำงานกัน
พอคนอยู่บ้านก็เลยมีเวลาไง เราก็เลยทำรายการขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้รับชม
ใช่ ครับ
เรื่องราวของพระเครื่อง
ครับ
วัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วท่านก็ไม่ต้องเดินทางไปไหน
เครื่องราง ถูกต้องนะดูไป
ไม่ต้องไปร้านกาแฟ
เพลินๆถ้าต้องการดื่มกาแฟดำ
ครับ ครับ
แบบดื่มแล้วอารมณ์ดีก็ต้อง
กาแฟดำมาริวาน่าแบล็คคอฟฟี่
Black Coffee นะ
สะอาดปลอดภัยนะครับเพราะมีอย.
ครับ อืม
มีเครื่องหมายฮาลาล
ครับ
และที่สำคัญเหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่ว่า
อืม
ไม่ต้องเสี่ยงภัยออกไปข้างนอก
ใช่ใช่
ไปนั่งในที่ชุมชนเนาะ
โทรมาสั่ง
ครับ
inbox ก็มาสั่ง ส่งถึงที่
ตรงที่นะครับหรือติดตามได้ที่เพจของกาแฟดำอารมณ์ดีมาริวาน่าแบล็คกาแฟ
ครับ ครับผม
นะครับหรือที่เพจของบริษัท GM Interfood
อืม
ก็สามารถติดตามกันได้
ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้เดี๋ยวก่อน
ครับ
ก่อนอื่นนะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา
ครับ
ข้างหน้านี่คืออะไรคุณเอก
อ๋อ คุณผู้ชมครับข้างหน้านี้เป็น
ครับ
มันก็เป็นเขาเรียกอะไรความเชื่อนะ
อืม
ความเชื่อของคนแต่ละคนนะผมอ่ะ
ครับ
ก็มีความเชื่อว่าผมทำธุรกิจ
อืม
บนโต๊ะทำงานของผมก็ต้องมีเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมให้ความเคารพ
ครับ อ๋อนี่คืออยู่โต๊ะทำงานใช่ไหม
อยู่บนโต๊ะทำงานของผมนี่
เดี๋ยวนี้ยกมาออกอากาศให้ดูกันอืม
ยกมาให้ชมเลยออกอากาศให้ดูเลย
โอ้
ก็เป็น
ครับ
จานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการสร้างจำลองมาจาก จานสังคโลก
อ๋อสังคโลกนู่นเลย
ครับจำลองมา
ครับ ครับ
ก็เป็นปลาคู่ว่ายวน
พระครูไว้วน
ครับปลาสองตัว
อืม ครับ
ว่ายวน
ครับ
ก็หมายความว่าชีวิตไม่หยุดนิ่ง
อืม
นะครับแล้วอยู่บนกองเงินกองทอง
กองเงินกองทองด้วยอ่า
เห็นไหมมีเงินมีทอง
อ่า
แล้วก็ มี แมงมุมตะปบทรัพย์
ไม่กลัวติดมือผมไปเหรอ
ไม่กลัว
อ่า
ห้องล็อกได้ แมงมุมตะปบทรัพย์นะครับ
<laughs> ครับอืม
ของหลวงปู่สุภา
หลวงปู่สุภา
ใช่ครับ
โอ้โห
ท่านอธิษฐานจิต
พระเกจิห้าแผ่นดิน
5 แผ่นดิน
อายุ ตอนท่านมรณภาพ 119 ปี
100 กว่า 119 ปีโอ้
ท่านอยู่ที่วัดสิริศิละสุภาราม
ครับที่เกาะภูเก็ตนะ
ที่ภูเก็ต
ก็เป็นดีไหมคุณผู้ชมชมนิดหนึ่งก็ได้นะก็เรียกว่า
ครับ โอ้นี่เกาะเงินไปเลย
แมงมุมตะปบทรัพย์ เกาะเงินเลยเห็นไหมเกาะเงินไว้เลยนะครับ
โอ้ครับครับ
นี่เขาเรียกว่าโป่งคาม
ปงคามนี่
ครับ
พุทธเขาเรียกว่าอะไรนะ
พุทธคุณ
พุทธคุณ ความสามารถ ด้าน
ก็เรื่องโภคทรัพย์
โภคทรัพย์ป้องกันด้วยป้องกัน
นะครับ ป้องกันด้วยโปงคามหรือแก้วขนเหล็กอ่ะ
อ๋อ
ครับ นะครับ ก็แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกำไล
ครับครับ กำไรมี
นี่กำไลสำริด
อ๋อมีแล้วต้องมีกำไร
ชีวิตทำธุรกิจอ่ะ
ครับ
นี่แหละครับก็วางไว้บนโต๊ะทำงาน มันก็เป็นสิริมงคลกับเรานะ
ครับ
เวลาเราจะทำอะไรเราก็ต้องคิดมันก็ต้องมีกำไร มันก็ต้องได้ทรัพย์
ใช่
อะไรอย่างนี้
ต้องเหนี่ยวทรัพย์มาต้องเก็บทรัพย์ไว้
เหนียวทรัพย์มาครับแมงมุมเนี่ยที่หลวงปู่สุภา
ครับ
จัดสร้างหรืออธิษฐานจิตให้เนี่ยเขาบอก <coughs> ขึงไงใยแมงมุมก็ดักทรัพย์
อ๋อแมงมุมดึง
ครับแต่ถ้าบ้านที่ใยแมงมุมเยอะๆเนี่ยแสดงว่า
ไว้ ต้องปัดกวาด
<laughs> ไม่ทำความสะอาดใช่ไหมอ่ะวันนี้
มือทำคือคำตอบ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับลุงสุดครับ
วันนี้นะครับเราก็มี
เรื่องราว
เรื่องราวที่จะนำเสนอก็มีวันนี้นะมีเรื่องของพระปิดตา
พระปิดตาไม่ใช่เหมือนกับ โนราชาตรีปิดตานะ
อ๋อนี่โนราชาตรีปิดตา
ใช่ครับนี่วัดในเตา นะครับพระอาจารย์ประสูติ
อ๋อ
วัดในเตาจังหวัดตรัง
ครับ
แต่นี่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
วันนี้เรามาพูดเรื่องพระปิดตา
พระปิดตา
วัดอนงคาราม
อ๋อวัดอนงคารามนี่อยู่ฝั่งธน
อยู่ฝั่งธนตรงคลองสาน ถามว่าพระปิดตาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ครับ
ในแวดวง พระปิดตาเมืองไทยนะ
ครับ
ก็คือพระปิดตาหลวงปู่ทับวัดอนง
หลวงปู่ทับอย่าจำสลับกัน
ครับ
หลวงปู่ทับวัดทองท่านก็วัดทองท่านก็ดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกัน
ก็วัดอนงก็คู่กัน
คู่กัน
คู่กันเลย
เพราะว่าที่โดดเด่นมากนะครับคุณผู้ชมก็คือพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์
เนื้อเมฆสิทธิ์
เนื้อเมฆสิทธิ์วัดอนงเนี่ยขึ้นชื่อลือชา
ครับ
นะครับวัดนี้เนี่ยเป็นวัดโบราณของสายตระกูลบุญนาค นะครับสายตระกูลบุญนาค
ครับ
ก็มีตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ
ครับ
แล้วก็มาขึ้นชื่อลือชาฮือฮาก็คือว่าหลวงปู่ทับท่านได้สร้าง นะครับพระปิดตาไว้นะครับก็มีหลายแบบ แต่ว่านี่หนังสือเล่มนี้เนี่ยหายากมากนะครับเป็นหนังสือ มหาพุทธาภิเษก นะครับ พระเนื้อเมฆสิทธิ์ย้อนยุคที่มันทำให้ชมเนี่ย
อ๋อที่ชมนี่คือย้อนยุค
ย้อนยุคนะฮะย้อนยุคแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าสร้างได้ครบถ้วนมากนี่ลุงดู
ครับผม
เห็นไหม นี่
นะ
ครับพิมพ์ย้อนยุค
นี่พิมพ์ย้อนยุคนะครับ
พิมพ์ย้อนยุคก็คือนี่แหละครับองค์จริงอยู่นี่ องค์พิมพ์ย้อนยุคนะครับ
จะเป็นลักษณะปิดบนปิดล่าง
ปิดบนปิดล่างเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ
เนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงปู่ทับนะครับคุณผู้ชมเป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลที่เขาบอกว่า มีความพิเศษในเรื่องของเนื้อหาของพระ คือชนวนอ่ะชนวนสร้างเนี่ยมัน มีความพิเศษอ่ะ
ครับ
มีความพิเศษเพราะว่ามันมี โลหะบางชนิด ที่ไม่สามารถ บอกใครได้
ใช่
เป็นสูตรก็เรียกสูตรลับอ่ะ นี่เปิดหนังสือให้อ่านเลยนะคือ เนื้อโลหะเมฆสิทธิ์หลวงปู่ทับมีความเขียวเข้มเป็นมันเขาบอกว่าแปลกกว่าชนิดอื่น
ครับ
ที่ผู้ทำปลอมแปลงเนี่ยเลียนแบบยากมากนะครับแม้ว่าจะสร้างมาเป็นร้อยปีนะก็ยัง มีผิวที่แวววาวสกาวสุกอยู่เลย
ครับ
นะครับเก็บไว้ที่มืด ไม่มีแสงนานๆเนื้อพระก็จะดำ กลับดำไม่เป็นเขียวแต่เมื่อโดนแสงนี้จะอมเขียว
โจมเขียว
จะเขียวมาเรืองมาลังเพราะว่าโลหะสำคัญนะครับ
ครับ
คือมีประหลอด
มีประหลอด
มีประหลอดเป็นหลักมีตะกั่วมีทองเหลืองมีทองแดงมีกำมะถัน มีผู้รู้บอกว่าในสมัยหลวงปู่ทับสร้างนะ ใส่ทองคำด้วย
ทองคำ
ใส่ทองคำ
ก็ถึงจะต้องครบโลหะ
ใช่นะครับแล้วหลวงปู่ก็ใช้ เพ่งเตโชกสิณ
เตโช
ใช่
ครับ
เตโชกสิณเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เนื้อของพระเมฆสิทธิ์ วัดอนงคาราม
ครับ
มีความพิเศษ มีความพิเศษแล้วก็พอมีการสร้างย้อนยุค ขึ้นมานะครับเมื่อปี 2555 ครับ
อ๋อปี55
ปี55นี่มีการสร้างย้อนยุคขึ้นมาเนี่ยถามว่ามีใครปลุกเสกบ้าง หลวงปู่คำบุ
ปู่คำบุ
วัดกุดชมพูนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ หลวงพ่อรวยวัดตะโก
พ่อรวย
วัดท่าตะโกอยุธยานะครับหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้
ครับ
อยุธยานะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วอยุธยานะครับหลวงพ่ออิฐ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะหลวงพ่ออิฐนะครับ หลวงพ่อชำนาญวัดบาง
กุดีทอง
นะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับหลวงพ่อลีดนี่ท่านก็ได้เป็นฆราวาสแล้วทุกวันนี้นะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยท่านก็มาเสกด้วย พระอาจารย์ประสูติวัดในเตา
ครับ
นะครับมาร่วมปลูกเสกนะครับครูบาเจ้าหน่อแก้วฟ้า วัดห้วยสักจังหวัดพะเยานะครับมาร่วมปลูกเสก นะครับในเขาเรียกว่า และมีที่สำคัญ
ครับ
พระเดชพระคุณสมเด็จเจ้าคุณธงชัย วัดไตรมิตร
ครับ
นะครับ ท่านก็มาอธิษฐานจิตด้วยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อพูนบ้านแพน
หลวงพ่อพูน
นะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสลัก
ครับ
บางสมัคร
บางสมัคร
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
นะครับพระอาจารย์ปรีชานะครับอยู่ที่หัวหินนะ ท่านก็มาร่วมด้วยนะครับครูบากฤษณะ
ครับ
ก็มาด้วย
ครับ
เนี่ยครบถ้วนมากนะครับใน เนื้อเมฆสิทธิ์ย้อนยุค
เนื้อเมฆสิทธิ์ย้อนยุค
เนื้อเมฆสิทธิ์ย้อนยุคที่นำมาให้ชมเนี่ยครับเนื้อเมฆสิทธิ์ย้อนยุคและที่สำคัญ
ครับ
เป็นข่าวดี
ข่าวดี
ตอนนี้เนี่ยสายตระกูลบุญนาคโดยเฉพาะ คุณชัด นะครับคุณชัดเนี่ยเป็นโยมอุปถัมภ์เป็นประธานจัดสร้างรุ่นนี้แหละปี 2555
ครับ
ท่านก็ มีดำริที่จะบูรณะ กุฏิ สมเด็จนวม
ครับ
นะครับที่ อยู่ที่วัด
อยู่ที่วัดอนง
วัดอนงนี่แหละท่านก็จะ นำมาให้เช่าบูชากัน ถ้าใครสนใจจะร่วมบุญนะที่จะบูรณะหลังคา ของกุฏิที่ชำรุดทรุดโทรม
ครับ
นะครับของสมเด็จนวมซึ่ง เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่
ครับ
ในอดีตนะครับก็สามารถติดต่อเนี่ยครับในรายการเนี่ยช่วงท้ายรายการ
เดี๋ยวมีติดต่อ
จะมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นก็สามารถโทรไปสอบถามได้
ครับว่า
จะร่วมบุญอย่างไร
ร่วมบุญอย่างไรนะ
ดีไหม
อันนี้เรา ทำบุญเลยนะ
ทำบุญเลย
คือร่วมบุญเลยนะ
ติดต่อเขาโดยตรงเลยติดต่อเขาโดยตรงเลย
นะฮะ ติดต่อเขาได้ตรงเลยนะ
ติดต่อแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ไงใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
นะครับเป็นสะพานบุญให้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจ
นะครับ ครับ อืม
ก็สอบถามไปได้นะครับ
ครับ อืม
ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ในรายการ
ครับ
นะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ครอบครองพระเนื้อเมฆสิทธิ์
ที่ แม้จะเป็น
ย้อนยุค
พิมพ์ย้อนยุคก็ตามแต่
เห็นว่าสร้างตามตำราเป๊ะ
ตามตำราแล้วพระเกจิที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
แต่ละองค์นี้ก็โอ้โหนะ
สุด
ไม่ต้องอธิบายมาก
ๆสุดๆสุดๆมัน
สุดๆเลยฮะสุดๆเลยครูบาอาจารย์ทุกท่าน
ครับ เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเก็บไว้ไงเก็บไว้เมื่อต้องการที่จะทำงานบุญใหญ่
เต็มที่เลยครับ อืม อืม
ก็สามารถที่จะเช่าหาบูชาได้
ครับ
ตอนนี้ก็มีไม่มากนะเท่าที่ทราบเนี่ย
อืม
มีพิมพ์ละไม่เกิน50 องค์100 องค์ประมาณนี้
เหลือน้อยของดีมีน้อย
เหลือน้อยครับ
จะรีบไปทำบุญก็รีบเลย
รีบเลยรีบเลยแล้วที่สำคัญนะ
ครับ
เดี๋ยวรายการ
เอกสิริมงคล Special
เอกสิริมงคล Special เราจะไปเจาะลึก ถึงที่มาที่ไป
Special คือพิเศษพิเศษ
พิเศษพิเศษ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะให้ดู
ครับ
แล้วก็แต่ใครที่สนใจติดต่อตัวนี้ก่อน
ตอนนี้ก่อนได้นี่คือได้เห็นองค์พระแล้ว
ติดต่อได้เลย
อยากทำบุญแล้ว
ครับ
นะครับติดต่อมาได้
ครับ
และรายการของเราครับถ้าคนที่ติดตามนะครับกดแชร์กด
ครับผม
subscribe
กดไลค์กดแชร์ในเพจนะครับกดไลค์ใน
YouTube
YouTube กด Subscribe สับตะไคร้นะสับตะไคร้ก็ได้
subscribe <laughs> ครับ
ใน YouTube พูดยากเหลือเกิน Subscribe เนี่ย
ครับ
คุณก็มีสิทธิ์ได้
ลุ้ นรับรางวัล
มีสิทธิ์ได้
ได้นี่เลย
นี่เลยครับ
ไม่ใช่รางวัลนะแต่เรามอบให้
เรามอบให้
นะครับเป็นพระสมเด็จรศ
นะครับ ครับ
235นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่สวยงามมากนะครับเราแจกอยู่ในรายการ
สวยครับสวย ได้ใช่
นะครับไม่มีให้เช่าบูชาที่ไหนด้านหลังนะครับเป็นยันอุณาโลมออกแบบโดยอาจารย์ช่วงมูลพินิจศิลปินแห่งชาติ
ครับ ครับ
ไม่มีตามศูนย์พระเครื่อง
ไม่มี
แน่นอนนะครับคุณสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้เพียงแค่คุณทำตามกติกาของเรา
ครับผม ใช่ครับกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe
ครับ
นะครับใน YouTube ด้วยนะครับในเพจด้วยนะฮะแล้วทีมงานจะแรนดอมออกมา
ครับ ครับผม
แล้วก็จะ inbox กลับไปถามท่าน สอบถามที่อยู่
ส่งให้
ส่งให้เลย
นะครับและนี่คือความพิเศษของรายการ
นะ เอกสิริมงคล
กับผมเอกอัคคีครับ
ครับกับผมสุสุนวรรณภพนะครับโดยรายการของเราก็
ครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ
โดยกาแฟ ดำอารมณ์ดี Black Coffee มาริโฮน่า
ครับผมแล้วก็ผักกรอบดีๆ
ครับผม
นะครับ ผัก5สายพันธุ์แล้วก็ทางวัดบางแพรกอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับผม
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมเอกอัคคีครับ
ครับ กับผมสุสุดบรรณภพครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ